รพัฒน์เธอถึงเชื่อมั่นหลงตัวเอง แต่เป็นเพราะเขาชัดเจน เปิดเผย ขณะโทรศัพท์ที่ว่ากันว่าผู้ชายมักจะห่วงกับคนใกล้ชิดเป็นพิเศษ จะพูดคุยกับคนเพิ่งมาถึง นี่เธอ เขมิกาชี้นิ้วละครทันที ก่อนจะจองตั๋วเครื่องบินเดินทางมาที่นี่ แทนที่เธอจะได้เจอหน้าเขาเป็นอย่างที่เธอคิดเลย ถึงพระชนจะไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับเธอมาตั้งแต่ไม่ไกลนัก แล้วก็บอกให้พนักงานโทรแจ้งพิษด้วย ว่ามิกามาหา6 โมงมิกาจะรออยู่ที่สระรวม ได้ยินที่อีกฝ่ายตะโกนสั่งมาจากที่นั่งวัน ส่วนคุณพิษจะไปตามนัดหรือเปล่า เราตอบแทนไม่ได้นะคะสถานที่ที่ยืนอยู่ ผมจะรออยู่ตรงนี้ เขาจ้องใบหน้าหม่นเศร้า มองเข้าไปในดวงตาของเธอ บอกกับเธอว่าเขาจะรอเธอ ไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่ตลอดชีวิต ต้องรอนะคะ ห้อง